สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ
そんな身勝手なことを詰め
คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับ
いやらしい。
แล้ววันนี้ผมจะมา preview skill ตัวละครที่จะแจกในกิจกรรม collab NIKKE กับอนิเมะชื่อดังอย่าง Re:Zero นะ นั่นก็คือน้องแรมพี่สาวของเรมนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอและการวิเคราะห์ skill เนี่ยอยากให้เพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมรวมไปถึง preview ของแรมกันก่อนนะครับ
しばらくの間任せる。後悔するといいわ。疲れたね。
สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาท และเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารัก และสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี สอง ลายให้เลือก สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง ใบส่งฟรี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆ skill แรมก็ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมเป็นตัวละคร class Defender Burst หนึ่ง ใช้ปืน Sniper Rifle ธาตุลมนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละคร Burst หนึ่ง cooldown สี่สิบวิใช้งานค่อนข้างยากตามสไตล์ตัวแจกตัว collab นะครับผม เดี๋ยวมาดู skill กันนะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะ skill ที่หนึ่งเนี่ยไม่แปลไทยมานะ เขียนว่าฟูละนะครับผมเปิดใช้งานเมื่อโจมตีเข้าเป้า ห้า ครั้งก็หมายความว่า Quick Scope ได้นะครับ จะลด Attack ของศัตรูเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วิ เลมเนี่ยชาร์จ หนึ่ง วิ ถ้าสมมุติปล่อย auto ไปเนี่ยก็สามารถที่จะ stack ลด Attack เนี่ยได้ตลอดนะครับผม น่าจะมีเรื่อง debuff หลุดตอนช่วง reload นะครับผม แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะอันนี้คือ skill level สิบ เลยนะ ลด Attack แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เนี่ยถ้ามีพันธมิตรทีมเดียวกันที่อยู่ในสนาม พันธมิตรเดียวกันเนี่ยก็คือฝ่ายเอมิเลียนะครับ ฝ่ายเอมิเลียเนี่ยก็จะมีเอมิเลียและก็เลมน้องสาวแรมนะ จะทำให้แรมเนี่ยลด cooldown burst skill ของแค่แรมตัวเดียวนะครับ skill นี้เขียนแค่ว่าส่งผลกับตัวเองนะ ไม่ได้ส่งผลกับทีมนะครับลด cooldown ยี่สิบ วิ หมายความว่า burst skill จาก สี่สิบ วิก็จะเหลือ ยี่สิบ วิ แต่ว่า อันนี้คือ skill level สิบ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าให้มาตั้งแต่เลเวลหนึ่งหรือเปล่าในการลด cooldown ยี่สิบ วิ ถ้าไม่ได้ให้มาตั้งแต่เลเวลหนึ่งผมก็พูดตามตรงเลยว่ามันก็ไม่ค่อยดีอยู่ดีนะครับ เพราะเป็นตัวละคร SR ที่ยังต้องมาอัพ skill หนึ่งอีก เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าถูกล็อก comp ด้วยการที่เล่นทีมเดียวกันและเป็น burst หนึ่ง cooldown สี่สิบวิ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีตัวแทนอยู่นะ ต่อมาเป็น skill ที่สองครับอำนาจพี่สาว ซึ่งอันนี้จะ proc ทุกๆ สิบห้า วินาที จะทำให้แรมเนี่ย เด้ง Max เอช พี โดยที่ไม่ฟื้นฟู เอช พี นะก็คือเพิ่มแต่ Max เลือดเลือดไม่เพิ่มนานสิบวิซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาแรมน้องสาวของเขาเนี่ยมายิงดูดเลือดได้นะครับเพราะว่าแรมเนี่ยเวลากด full burst เนี่ยแรมจะทำการดูดเลือดให้กับเพื่อนได้นะครับก็คือแบ่งปันการฟื้นฟูนะซึ่งก็เป็น combo พี่น้องอะนะก็เกมได้คิดมาแล้วนะครับแต่ถามว่าดูดีไหมก็เฉยๆครับผมเพราะว่านี่คือตัวละคร burst หนึ่ง cooldown สี่สิบวิและเป็นตัวแท้งเราไม่เอาตัวแท้งไปผ่านด่านครับผมเพราะฉะนั้น เอช พี สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูใช้งานได้ยากมากๆเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมและสำหรับผู้เล่น End Game เราก็มีแท้งที่ดีกว่านี้เยอะเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทำให้เพื่อนที่มี เอช พี ต่ำสุด สอง คนตอนนั้นเนี่ยได้รับ defense เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วิ ตรงนี้ก็ไม่ value นะครับ เพราะนี่คือ skill level สิบ เลยนะ ให้แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวละครแจก defense ตัวอื่นในเกม ทีนี้เรามาดู burst skill กันบ้างนะครับ อย่ากวนใจแรม จะทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยได้รับโล่เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดแรมขั้นสุดท้ายนะครับ หมายความว่าแรมเนี่ยทำ โอ แอล เนี่ยโล่ก็จะยิ่งหนาขึ้นนะครับ แต่อย่าไปหาทำ โอ แอล ให้กับแรมเลยครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครที่ใช้สะสมเพียงอย่างเดียวนะครับ โล่เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าพี่ครับโล่เนี่ยเอาไปเล่นกับตัวละคร meta อย่างนากะได้ไหม เพราะว่านากะเนี่ยต้องไปกับตัวละครใส่โล่ burst หนึ่งซึ่งแรมเป็นตัวละครใส่โล่ burst หนึ่งนะครับผมคำตอบก็คือไปได้ครับแต่ฝืนมากๆเลย และก็ทรมานตัวเองมากๆด้วยนะครับหน้าตาทีมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ burst หนึ่งโกโก้ตรงนี้สมมุติว่าเป็นแรมนะครับและ burst สองเป็นนากะใช่ไหมแรมเนี่ยจะเป็นจะต้องมีฝ่ายเอมิเลียก็คือเป็น squad เดียวกับแรมนะเพราะฉะนั้นสามช่องเนี่ยจะต้องใส่ตัวละครอย่างน้อยหนึ่งตัวที่อยู่ฝ่ายเดียวกับแรมนะครับผมตีต่างว่าลาพันเซลคือเอมิเลียแล้วกันนะทีนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเหลือสองสล็อตนะครับก็คือเป็น burst สามอีกหนึ่งตัวนะเพราะว่าเอมิเลียคือ burst สามนะครับเราจะใส่ burst สาม สามตัวก็ได้แต่ rotation ก็จะไม่มีตัวลด cooldown นะเพราะว่าแรมลด cooldown แค่ตัวเองเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากให้ rotation smooth เนี่ยคุณอาจจะต้องใส่ burst หนึ่งอีกหนึ่งตัวหรือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นคุณก็ใส่ burst สาม สามตัวอ่ะสมมุติว่าคุณมีตัว meta ครบเลยก็คือหมวกแดงแล้วก็โมเดเนียบวกเอมิเลียตัวหนึ่งนะครับกลายเป็นว่าทีมเนี่ยไม่มีตัวลด cooldown ครับผมซึ่งต้องมาวุ่นวายใส่เอมิเลียด้วยนะก็ดูฝืนๆเพียงเพื่อว่าจะเอา buff นากะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องการลด cooldown นะแต่ผมแนะนำครับสำหรับตัวละครแจกฟรี เอส อาร์ ที่อัพน้อยน้อง เอ็น หนึ่งศูนย์สอง ครับน้อง เอ็น หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยมี skill burst ที่เพิ่ม Attack ให้กับเพื่อนได้นานสิบวิก็คือเต็ม full burst นะครับเอาแค่นี้ก็คือเก่งมากๆแล้วสำหรับตัวละคร เอส อาร์ ที่หาได้โดยทั่วไปเลยผมก็ยังเชียร์น้อง เอ็น หนึ่งศูนย์สอง มากกว่าเพราะว่าเป็นตัวละคร cooldown ยี่สิบวิแล้วคุณจะไปใส่ burst สองตัวอื่นที่เอามาช่วยในเรื่องของลด cooldown ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นดอลล่าเป็นต้นนะครับแล้วก็ burst สามคุณก็เล่นสามตัวไปนะครับถ้าสมมติว่าคุณมีดอลลาร์นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องแรมเนี่ยก็ ยังล้างคำสาปตัวละครแจกฟรีระดับ SR ของตัว collab ไม่ได้นะครับผม เป็นตัวละครที่เน้นสะสมอย่างเดียวนะครับ คุณจะได้รับ สอง ดาวจากการเล่นกิจกรรมรวมไปถึง login รายวัน ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแรมก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
This is my final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot. I live for my crusade, I die for my crusade. This is the final battle, give it all we got.